สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาในฐานะฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยคณะอนุกรรมการด้านสื่อสารเพื่อการพัฒนาเด็กปฐมวัย ขับเคลื่อนข้อเสนอเชิงนโยบาย ช่วยฟื้นฟูพัฒนาการเด็กปฐมวัย จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า สาม เร่ง สาม ลด สาม เพิ่ม ฟื้นฟูพัฒนาการเด็กปฐมวัยทางรอดประเทศไทย ดร.สุเทพ แก่งสันเทีย เลขาธิการสภาการศึกษากล่าวว่ากว่า สาม ปีของการเรียนออนไลน์ในช่วงโควิด ผลักให้เด็กเข้าสู่ภาวะการเรียนรู้ถดถอย หรือ learning loss อย่างหลีกเลี่ยงได้ยาก ความสูญเสียโอกาสที่จะได้สร้างพัฒนาการ ยิ่งซ้ำเติมให้เด็กยุคโควิด กลายเป็น lost generation หลุดออกจากระบบการศึกษา ตอกย้ำความเหลื่อมล้ำในสังคมอย่างรุนแรง โมเดล สาม เร่ง สาม ลด สาม เพิ่ม จึงเป็นทางรอดของไทย ที่จะช่วยฟื้นคืนพัฒนาการเด็กปฐมวัย ให้สมวัยและเติบโตขึ้นอย่างมีความสุข
สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยโควิด สิบเก้า เข้ามา ในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของ การถดถอย การพัฒนาของเด็กของเราเนี่ยครับในในทุกระดับนะครับซึ่งซึ่ง เมื่อกี้ท่านอาจารย์สุภาวดีก็ได้พูดถึงเรื่องของการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายสติปัญญาสังคมอารมณ์ จริงๆแล้ว เด็กที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือเด็กปฐมวัยเหมือนกับกระดุมเม็ดแรกในเรื่องของการพัฒนาคนด้วยซ้ำไปนะครับคือถ้าหากเด็กกลุ่มนี้ได้ รับการพัฒนาในครบในทุกด้าน อย่างดียิ่งนะครับเราก็จะได้บุคลากร โดยเฉพาะทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าและก็ที่มีคุณภาพในอนาคตข้างหน้าดังนั้น ในเรื่องนี้เองนะครับคณะอนุกรรมการสื่อสารเพื่อการพัฒนาเด็กปฐมวัยก็ได้ดำเนินการในเรื่องของการ รวบรวมข้อมูลนะครับ จากเอกสารต่างๆแล้วก็เอามาวิเคราะห์เอามาดำเนินการ ที่จะทำข้อเสนอเชิงนโยบายขึ้นมา
นอกจากนี้มีการเปิดเวทีประชุมเครือข่ายปฐมวัย โดยมีสื่อมวลชนทั้งสื่อกระแสหลักและโซเชียลมีเดีย ผู้เข้าอบรมจากโครงการนักสื่อสารรุ่นใหม่ และภาคีปฐมวัยจากทุกหน่วยงาน ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อต่อยอดนโยบายดังกล่าวสู่การปฏิบัติ และจากนี้คณะอนุกรรมการด้านสื่อสารเพื่อการพัฒนาเด็กปฐมวัย และสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา จะเร่งฟื้นฟูพัฒนาการเด็กปฐมวัย ตามแนวทาง สาม เร่ง สาม ลด สาม เพิ่ม เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ฟื้นฟูพัฒนาการเด็กปฐมวัยในระยะเวลาอันสั้น เพื่อในระยะยาว ประเทศจะไม่สูญเสียพลเมืองคุณภาพ จากพัฒนาการที่สูญเสียไปของเด็กปฐมวัย